กันเนี่ยทำไมตัวนั้นเข้าไปอยู่ในบ้านล่ะ ชายกลาง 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 อ้าวชายกลาง ทำไมอะ เธอเป็นหมาใครเธอเป็นหมาใครเธอเข้าไปอยู่ในบ้าน ฮะ เอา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  เนี่ยหมาเราอยู่นอกตังตังโชว์เข้าบ้านดิ โชว์เข้าบ้านดิ ตอง ตังตังโชว์เข้าบ้านดิ โชว์เข้าบ้านดิ โชว์ โชว์ออกมาสิ หืม ใครมีกุญแจบ้านเนี่ย ใครมีกุญแจบ้าน ใครมีกุญแจบ้านเอาออกมาเอาออกมา เรามีขนมนะในกระเป๋าโอ้ยตังตังมาดีใจกับเราเร็วตัง เมื่อกี้ตังตังกระโดดถีบด้วยแต่ว่า ตังกระโดดหน่อย อุ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นอย่าถีบประตู โอ้โอ้โอ้ โอ้ยใจเย็นโอ้ย ไปไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป ไปเล่นไปไปไปเล่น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  คิดว่าพ่อกับแม่ไปไหน ตังไปดูเขาดิ ไปแต๊กไปไปดูเขาดิ เขาไปไหนกันน่ะ เฮ้ยอะไรกันน่ะมันไม่ได้ดีใจกับเฟิร์นเลยอ่ะ บุ้งกี๋ไม่มีใครดีใจกับเฟิร์นเลยอ่ะ ทำไม ทำไม เอา ป๊อกเฟิร์นมาเนี่ยป๊อกเฟิร์นกลับมาแล้วเนี่ย เอา ทุกคน เมื่อกี้มาหาแม่เลยมาหาแม่เลยมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยแม่คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยโอ้ยคิดถึงจังเลย เอาไม่เอา แต๊กมาแทนแต๊กมาแทนเหรอ <laughs> นู่นไปแล้ว ทำไมทุกคนทำกับเฟิร์นอย่างนี้อะแต๊กแต๊กเรามาแอบกินขนมกันมาแต๊กมาแต๊กมาเฮ้ยแต๊กกินนมกินนม กินนมกินนม แต๊กมานี่แต๊ก เดี๋ยวมานี่ในรถในรถ มามามา แต๊ก แต๊ก แต๊กได้ยินไหม ได้ยินเสียงขนมไหม มีขนมนะ พกขนมไปทำงานด้วย โอ้ยเก่งจังเลย แต๊กเก่งจังเลยลูก เอาไหม ไป ตังๆเอาขนมไหม มามาเลยมาเลยเก่งมากอ่ะ เก่งมากอ่ะเอา ไม่เอา ตังเอาสีไหน เอาเอาสี อย่าเอาไปซ่อนนะ แน่นอนว่าเอาไปซ่อน ข้าวิ่งไปไหนกันอย่าเอาไปซ่อนนะ กินเลยให้กิน ไปแล้ว โอเคบ๊ายบายเข้าบ้านดีกว่า บ๊ายบาย